เชษเมื่อต้นอาทิตย์ที่แล้ว
ครับผม
Bilmola
อ่ะฮะ
ลงรูปหมวกกันดั้ม
อือฮึ
เปิดให้จองวันที่ 2 ราคา 3,500 บาทจากกระแสคุณรู้ไหมตอนนี้เท่าไหร่
นี่แหละที่ผมทำหน้างงเพราะว่าแม่งไปไกลมากตอนนี้
ตอนนี้ผมแว่วๆมาเนี่ย 30,000 ก็มี
เพราะว่าอย่างนี้ใช่30,000มีเพราะว่าอะไรหนึ่งผมมีเพื่อนเป็นที่เป็น Facebook ต่างประเทศเนี่ยเขาหากันด้วย จาก
ต่างประเทศหาด้วย
ใช่มาเลเนี่ยหาเหมือนกันนะ
งั้นไม่รอช้า
อยู่กับเราแล้ว
อยู่กับเราแล้ว กรีดเลย
แกะกรีดเบาๆนะเบาๆนะเบาๆนะ ของแบบนี้ถ้ามีรอยโดนหักเยอะเลยนะจากเป็นหมื่นอาจจะติดลบจาก 3,500 อีกนะคุณ
อย่านะเบาๆนะเดี๋ยวผีผลักโดนหักตังค์นะ
ผมไม่เกี่ยวนะมือผมอยู่นี่นะ
ค่อยๆแกะค่อยๆแกะค่อยๆแกะ
มือผมอยู่นี่นะตัดคนเดียวตัดคนเดียว ตัดคนเดียวไม่หารสองด้วย
เดี๋ยว มา เอาไปโอ้โห อันแพ็คเลยแล้วกันหยิบออกมา
Unbox
เอาลงเลย ปึ๊บ
อ่ะ ทั้งหมดนะครับจะมีด้วยกัน3ลายด้วยกัน
ครับผม
ของ Replicon GT ในปี 2020 นะครับถือว่าเป็นฉลองครบรอบ50 ปีของกันดั้มเอ้ยไม่ใช่
40 ปี
40 ปีเราก็ไปบวกให้เขาอีกนะ
โอเค เราอยากให้
ใจเย็นนะใจเย็นนะมันหมิ่นนะมันหมิ่นนะคุณ
เอาวางขึ้นบนเลยเทิร์นบน
turn บนเอาตัวนี้ขึ้น turn บน
มา ว่ากันว่า3 ใบแสน
3 ใบแสนแล้วไม่กล้าจับเลย
ไม่ค่อยกล้าจับเลย
อ่ะเรามาดูลายกันดั้มเป็นพระเอกของซีรีส์นี้ดีกว่า
อันนี้ยังบอกเลยนะว่าเห็นแต่ในรูปยังไม่เห็นตัวจริงเหมือนกัน
นี่
นี่วะ
จะแกะทั้งทีธรรมดาได้ไง
วันนี้จะแกะทั้งที่นี่ เดี๋ยวก่อน รายละเอียดตั้งแต่ กระเป๋าหมวก
ไว้นี่ไว้นี่
นี่ดูรายละเอียดตั้งแต่กระเป๋าหมวกเชษ
นี่ <laughs> ราคาอยู่ตรงนี้ชัดเจนอยู่ในแท็กชัดเจน
3,500 บาท
3,500 นะครับวันผลิตวันที่ 20 เดือนมิถุนา
นี่ในส่วนของใบนี้จะเป็นกันดั้ม RX 78 ผลิต 2,400 ใบ
ใช่มีเป็น Type 2 ตัวนี้คือเป็น Type 2 นะในเวอร์ชันของ Gundam เองเป็น Type 2 นะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
รายละเอียดหมวกมาดูดีกว่าว่ายังมีอะไรบ้าง
โอเค
จุดที่เป็นสีแดงของในการ์ตูนนะครับก็คือตรงจมูกกับตรงด้านบนของตัวหมวก
ผมเรียกหน้าผากแล้วกันเราเรียกหน้าผากแล้วกัน
หน้าผาก เขาก็จะจำลองมาให้เหมือนที่สุด ลองหมุนดูด้านข้าง
หมุน
ช่องรับลม ตรงนี้เนี่ยเขาจะไปออกตรงด้านหลังนะไปออกตรงท้ายทอยเนี่ยก็จะมีช่องอยู่ตรงนี้ไล่มาเรื่อยๆนะครับ
นี่ นี่นะครับ
ช่องด้านบนก็ออกด้านนี้นะครับ
ดูในส่วน
แต่ละช่องเนี่ยเขาเรียกว่ามีรายละเอียดของเขาเป็นตัวเองมาก
ใช่
พลิกหมวกขึ้นมา
พลิก
ตัวนี้เป็นแบบ Double D Ring นะครับนี่
ดีดีลิง
Double D Ring นี้เป็นมาตรฐานรถแข่งในสนามแข่งใช้งานกันนะครับและจุดนี้คืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
เวลาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตัดเชือกนี้แล้วดึงหมวกออกซึ่งมันค่อนข้างอันตรายกับคอทีนี้พอมีเหตุปุ๊บดึงตรงนี้ออกมาปุ๊บไอ้นวมเนี้ยจะหลุดออกมามันจะเป็นการดึงนวมออกมา
อ๋อ ดึงนวม อ๋อ
พอดึงนวมออกมาปุ๊บทีเนี้ยคอจะไม่มีปัญหาละเนี่ยครับก็คือเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่หมวกแพงๆอ่ะคือต้องบอกก่อนว่าเทคโนโลยีตัว Emergency Pull เนี่ยจะอยู่ในหมวกของรถแข่งในสนามแข่งทั้งนั้นเลยนะครับผม
โอเคครับนี่นะ
นวมอ่ะขออีกนิดนึงนวมด้านในเนี่ยสัมผัสแล้วเป็นไงอ่ะลองดู สีดูสีกันดูการวาง layout สีนะ จะมีสีเทาสี
ตัดทองตัดเงิน
ตรงนี้ ตรงสีทองแล้วก็ดิ้นด้วยขอบเนี้ยมันจะเป็น
สะท้อนแสงใช่
สะท้อนแสง นะครับแล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็น
ถือว่าสวยงามนะและ texture
ระบายลมนะครับระบายลมได้เป็นอย่างดีเลย หมวกทำความสะอาดได้ทั้งใบ
ครับผมถอดซักได้
ตรงนี้ก็จะเป็นชุดที่เรียกว่า
บันคาง
เขาเรียกว่า shin guard ที่สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ทั้งใบเปิดขึ้นมา เปิดเบามือที่สุดจริงๆเราต้องใส่ถุงมือด้วยแต่วันนี้เร็วมากนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าใส่อะไรนะใส่แว่นเหมือนของน้าคือคนใส่แว่นจะมีปัญหาเรื่องของ
แว่น หาหลบแว่นตา การใส่แว่นตา
ใส่แว่นตาแล้วบีบขมับนะครับตรงนี้ก็จะมีหลบเว้าไว้ด้วยทำให้ตรง support ตรงขมับเนี่ยเขาเรียกว่าไม่บีบมากจนเกินไป จากนั้นมีชิวในด้วยเปิดชิวในหน่อย
ใช่ โอเคครับ
ตัดแสงนะครับตัดแสงคือรุ่นนี้ผมว่าน้าเคยใช้รุ่นที่เป็นตัดแสงอยู่กับรุ่นไม่มีตัดแสงเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
รุ่นที่ตัดแสงจะดีกว่า เวลาใช้งานได้ทั้งวันสำหรับผมเคยนะส่วนตัวใช้ชิวชิ้นเดียวเนี่ยแล้วพกชิวอีกชิ้นหนึ่งไปมีชิวมืดไปเนี่ย
ดีกว่ามากดีกว่ามาก โอ้ไม่ไหวแล้วครับลำบาก
โอ้ยลำบากพอตกกลางคืนก็ต้องมาจอดเปลี่ยนพอเช้าก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นชิวมืดอย่างเงี้ยดีละนะครับ ก็หมวกประมาณนี้แหละนะครับ
ต้องบอกว่าอย่างนี้นะตัวจริงเนี่ยจากที่เห็นในรูปเนี่ยเก็บรายละเอียดดีกว่ากันเยอะเลยว่ะ
นี่ เป็นบอกว่า license ได้ license โดยตรงจากของบริษัทที่ดูแล ของกันดั้มแล้วก็นี่จะมีมาตรฐานครับ ECE ฝั่งยุโรปแล้วก็ของมอก.บ้านเราด้วย
โอเค
ECE เป็นของยุโรปนะครับ
โอเคครับ
ประมาณนี้นะ ลายสวยมาก ก็มาดูเป็นตัวละครตัวที่2ที่ตัวละครถือว่าเป็นตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ
อืม อืม
DOM ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะออกเสียงว่าดอมโดมแต่ว่าญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าโดมุนะครับ
อืม จับหน่อยครับ
ประ มาณโดมุนะครับ
ครับผม
คือตัวละครนี้เนี่ยสีหลักๆของเขาคือจะเป็นสีม่วงนะตามตัวละครของเขา
โอเค
มานะ
อ่ะ
ตัวนี้นะครับจะเป็นหมวกด้านเป็นรุ่นเดียวกัน Replicon GT เป็นลายด้านนะครับ
สีด้านใช่ใช่ ใช่
ก็จำลองแบบมาค่อนข้างครบถ้วนนะคือในตัวของดอมเนี่ยเขา
อ่า
เรียกว่าอะไรนะหน้าตาของเขาที่ชัดเจนที่สุดของเขาคือจะเป็นรูปเรียกว่าเป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายบวกเขาก็จะจำลองมาว่าวางด้านกว้างนะครับแล้วก็ยาวมาถึงตรงช่องระบายลมด้านบนนะครับลากลงไปด้านล่าง
อืม เครื่องหมายบวกใช่ครับ อ่า ช่องบังลมอ่า อ่า อ่าครับผม
พร้อมกับรหัสนะครับ
อ่า
MS09 ก็คือเป็นรหัสประจำตัวของดอมนั่นเองนะ
ครับผม
นี่มาดูก็คือรายละเอียดของทั้ง3ลายเนี่ยจะเหมือนกันนะแต่ว่า
อืมช่องลมละตำแหน่งเดียวกัน
ใช่ อ่ะฮะเราพลิกดูด้านล่างนะฮะจะมีจุดเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือได้สีทองนะครับมีจุดสะท้อนแสงสีเงินนะครับเหมือนกันหมดเลย
อืม อืม อืมแล้วก็มีตัว
นะในรุ่นนี้
Emergency
จุดต่างนะครับเชลหมวกด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นเชลที่เท่ากันแต่ว่าด้านในเนี่ยด้านในเขาจะมีเขียนอยู่ลึกๆเลยเนี่ยว่าไซส์อะไรได้บ้าง
ครับ อ่า
XL XXL ประมาณนี้นะด้านหลังหมวกนี่
อ่า
เหมือนกันนะครับลายเส้นนะครับนี่
อืม
ชัดเจนเลยว่าคือถ้าไม่ใช่ของแท้ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาลงอย่างนี้นะ
ต้องบอกก่อนนะผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นสีด้านแต่ใบนี้ต้องบอกเลยว่าสวย
สวยคือจุดที่ควรจุดที่เน้นเนี่ยเขาจะทำสีแบบชัดเจนมาก
เออ เออ เออ
อย่างวิงหลังเนี่ยจะทำสีแดงมาเลย
เออ มันบอกรายละเอียดเก็บครบอ่ะ
นะครับ ใช่เก็บครบมากนะครับ นี่แล้วก็มี Bilmola สีแดงนะครับโลโก้
อ่า
ของยี่ห้อนะ
อ่าโอเค
สวยงามมากนะ
คุณดูใบต่อไปเลย
เปิดเลยใช่ไหมโอเคไม่รอคนเก็บละนะ
ครับผม ไม่ต้องรอผมเปิดได้เลย
ซากุนะครับซากุก็เป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งของกันดั้มที่
อ่า ใช่เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่ง
เรียกว่า กันดั้มภาคไหนเนี่ยถ้าขาดซากุหรือว่าขาดดอมไปเนี่ยก็ถือว่าขาดบางอย่างไปนะ
มันไม่ครบไม่ครบอ่ะ
โอเคมา
อุ๊บ เฮ้ย แดงว่ะ
แดงเงานะครับสีนี้แดงเงาเป็น สีประจำตัวของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นสีประจำตัวของซากุเลยนะ
อ่า อ่ะถือครับ
น่ามาดู
เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องบอกว่าถ้าใครที่แบบไม่อินถึงจะไม่อินกับกันดั้ม แต่ชอบหมวกที่เป็นสีแดงเนี่ย ก็ดีใช่
ได้เลยนะ ตัวนี้ได้เลยนะครับ
รายละเอียดดิคุณดูการไล่สีเขาดิ
คือหลักๆของตัวซากุเนี่ยดำแดงคือดำแดงเนี่ยจะไล่เฉดง่ายมากนะครับนี่เฉดก็จะมีเฉดแดงเข้มแล้วก็ไล่มา
อ่า อ่า
ออกชมพูนิดๆนะครับแล้วก็เป็นสีดำ
อ่า แล้วก็ แล้วก็อมส้มนิดนึงอ่า
นะ รอบใบนะครับก็ถือว่า
อืม
สวยนะสีเงาเนี่ย
อ่า
แล้วก็ด้านในก็เหมือนกันนะครับ
อ่า
จะเป็นเชลหมวกนะแล้วก็นวม ตัว Emergency Pool นะครับเป็น DD Ring เป็น
ครับผม
DD Ring หมดนะครับ
ครับผม ครับ
ฉะนั้นใครซื้อไปใช้ศึกษานิดนึงนะ
ครับ
การใช้งาน DD Ring ไม่ยากและไม่ง่ายโอเค
อ่า ครับผม
นี้เราเอา3ใบมาวางรวมมาดูกันไหม
ได้ต้องบอกเลยว่าเมื่อมาวางรวมกัน3ใบเนี่ย
มันช่างจ้าซะเหลือเกินนะครับออร่าจับทั้ง3ใบเลยนะครับ
ใช่ ใช่เลือกไม่ถูกว่าสีไหนเลย
แต่ผมว่าหลักๆนะผมชอบสีนี้
กันดั้ม
เพราะว่า ลายน้ำเงินขาวเนี่ยมามาก
จำนวนผลิตเท่ากันทั้ง3ใบ 2,400 ใบ ต่อ1ลายรวมกันเป็น 7,200 นะครับผมราคาเปิดตัวที่
อ่าฮะ
3,500 บาท
ในไทย
ในไทย
<laughs> นะเวลาจองด้วย
ณเวลาจองซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าไปไกลมาก
มีคนกระซิบมา
3ใบแสนก็มีใบละ 30,000 ก็มีแล้วแต่
แน่ แกะดีๆนะ
ความพอใจของผู้ซื้อ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นมุมมองของแต่ละคนดีกว่าเราไม่ไปตัดสินแทนนะครับว่า
ใช่ ครับผม
ราคาขนาดนี้หรือราคาที่ปั่นขึ้นไปเนี่ยหรือราคาที่ ผมเรียกว่าเป็นของสะสมดีกว่าเป็น boy toy อะ
ใช่ อ่าอ่า
เป็น boy toy ชนิดหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับคนที่เรียกว่าอยู่ในวงการทั้งวงการมังงะวงการการ์ตูนและวงการ
อ่า อ่า อืม
biker เนี่ยผมว่าเขากรี๊ดอะที่ว่าลายพวกนี้มีหรือแม้แต่คนสะสมกันพาผมเห็นนะกันพาก็คือกันดั้มพลาสติกนะหนึ่งคนงงกันพาคืออะไรกันดั้มพลาสติกก็มีมาเก็บเหมือนกัน
อ่า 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 อ่า
ดังนั้นไม่แปลกใจเลยที่ว่าทำไมของถึงหมดเร็ว
อืม
นะครับ
แต่ถ้าใครไม่ทัน
ก็ไม่ทันแล้วล่ะ
สมน้ำหน้า
<laughs> ก็ไม่ทันแล้ว
โอ้ อ่า
ซึ่งไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ถึงจะมี
อ่าครับผม
นะครับผมก็ ในคลิปนี้ถือว่าครบถ้วนนะครับกับการแกะกล่องนะครับ
ครับผม ทั้ง 3ใบ 3 ลาย
ทั้ง 3ใบ 3ลายแล้วก็
ครับผม
ครั้งหน้าเราจะมาแกะอะไรกันอีกดีอ่ะ
เดี๋ยวไปลองดูว่าจะมีอะไรมาให้เลยมั่ง
เราไปลื้อๆเดี๋ยวเราไปลื้อๆหลังโกดังดูว่ามีอะไรแกะกันอีกนะครับก็
ครับผม
ขอบคุณที่ติดตามในคลิปนี้สำหรับการ unbox นะครับผมก็ครั้งหน้าจะพาไปแกะอะไรติดตามให้ดีทั้ง YouTube และ Facebook ของ GTR Max นะครับผมครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ล่าสุดนะครับ Bilmola ได้ออกจดหมายนะครับชี้แจงจำนวนหมวกเวอร์ชันกันดั้มครบรอบ 40 ปีเนี่ยทั้งหมดมีด้วยกัน 2,400 ใบนะครับหรือตกเป็นลายละ 800 ใบเท่านั้นนะครับผมก็เพื่อป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อนของลูกค้าทั้งหมดนะครับว่าจำนวนทั้งหมดเนี่ยมีเยอะน้อยขนาดไหนตอนนี้ทาง Bilmola ได้ชี้แจงมาแล้วนะครับว่าทั้งหมด3ลายเนี่ยมีทั้งหมด 2,400 ใบเท่านั้นนะครับ